กระจกกระจก ไม่เจ๊มาเดินมาจอย กระจกอา
เฮ้ยนลินไอ้ฐานมันหลุดออกมาเดี๋ยวลุกออกมาก่อน
ทำไมอ่ะ อันดูวางไหม
ฐานมันหลุดถอย ถอยมามิ
ลูกปลาอยู่นี่ จ้าหมี
ถอย
วาง
มันไม่มีน็อตอ่ะ ต้องระวังมันหลุดได้ อย่าให้มันหลุด
เด็กเจ้าอยู่ได้แล้ว เจ้าอยู่ได้แล้ว เจ้าอยู่ น้องจะได้ ก้น
ไหน
ก็มีน้องเดา ไปดูไปก่อนเดี๋ยว ตาจ๋า ตาจ๋า
นลิน นลินเสียงเพลงที่ไหนอะลูกอันเนี้ย
กำแพงตรงนั้น
ไหนอะปิดดิ เครื่องเล่นอะไรอะทำไมมีเสียงเพลง
กำลังเล่น
อ๋อ ปิดดิถ้าเปลืองถ่านลูก
ไม่เกี่ยว
ของอากุ้งเหรอ
ไม่เกี่ยว
ขายไอติมใช่ไหม
อยากไปหาอากึ้ง
อ่ะพูดดัง
อยากไปหาอากึ้ง
ๆ ไปทำอะไรอะคะ
จะไปทำเค้กอีก
เอ้ ยจำได้ด้วย เก่งมากลูก
แกจะ
แค่นี้ล่ะจำได้ไหม
จำได้
ใครล่ะ
กิน ตัวเจ๊ ที่ตักโดดกับมาดิน
บ้านงานหยุด
ครับ
ทำไมอิงแลนด์พูดไม่ชัดเลยอ่ะหนูพูดชัดกว่า อากุ้งหนูจะไป ทำเค้กที่ว่าเอากุ้งไป ทำเค้กที่ร้าน
ค่ะ พี่นรินทร์จะไปทำเค้กที่ร้านอากุ้งอิงแลนด์จะไปไหมคะ
ไม่ จะไปบ้านเค้ก
นลินทร์เก้าอี้น้องทำตามอ่ะนลินทร์ก็หัวเราะบ้างดิ น้องพูดนลินทร์เก้าอี้อ่ะ อิงแลนด์อะไร อิงแลนด์อะไร น้องอิงทำอะไร
นี่มันน้องของพี่ เฮ้ยรถไอติมกลับหัวกลับหาง แม่รถไอติมกลับหัวกลับหาง
ฮะ
กับหาง